ไหนอะเครื่องดีด อ๋อ
ได้ปืนแล้ว
หันหลังมาสิ อย่าเล็งนานลุง อย่ามันเบี้ยว มันเลย <laughs> ลุงเลย
ไอ้พี่ชนต้นไม้อะดิ
เอ็กเหรอ
ใช่
เป็นเอ็กก็ดีแล้วนี่
อ๋อ โดนตรงไหนอะ ได้ยินแต่เก็บเสียงมันอะ บนสะพานบนสะพานบนสะพานน็อกหนึ่งแล้ว
skill cooldown อยู่
เนอะ
อยู่ไหนอะ
บนสะพานบนสะพาน ตรงขวาของสะพานก็มีนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
skill cooldown อยู่
มันกำลังลุงโดนลุมแน่สองตัวนะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง แตกหนึ่งแล้วนะ
เจ็บหนัก
แต่ว่าก็แรงอยู่นะ อ้าว
อ้าว
ในวงก็มีนะ ในวงน็อก
Double kill.
skill cooldown อยู่
มีตัววับหนีใครวับมา
อยู่ในบ้าน
มีตัววับหนีแผนที่ลง
อยู่ในบ้านแล้ว มันขังตัวเองอยู่ มันเจ็บมากแหละ
ล้างหลัง เอ้าเอา
Wipe out.
มีสายยิง
ไม่มีที่ยืนอะ
skill cooldown อยู่
Quadra kill.
พอได้ไหม
ขออันไหนเอาเลย
อุ้ยซ้ายมี
ต้นไม้
Wipe out.
เวอร์มากแต่ละองค์ ตัวเดียวมันนอนอยู่ขอบกำแพงเนอะ
เนี่ย
อ๋อ อยู่ต้นไม้
ตัวนี้ตาย
<laughs>
อ๋อ